วันนี้เสนอในท้องเรื่องโฉมงามกับเจ้าชายอสูร
โกเชโกวา
ไปไหนหนีเถอะ
หนีไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ไม่อยู่แล้ว
ไม่ไป
R E I O U นี่มันจะพาเขาหนีไอ้นี่รู้ดีไอ้นี่รู้
จะไป ไหน
ไอ้นี่รู้ หมาไอ้นี่รู้หมา งับคำไหม ได้ โกเช
ไปไหน
โก
รีบไปเถอะ
จะหนีไปไหน
วา
ขอร้องละ
ก็พูดมา
R E I O U
ไปเถอะ เอาบอกว่าไม่ไป
มันโดนกูแน่ มันโดนกูแน่หน้าหมาหน้าแมวหน้าควาย ทำตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะ ไม่ยอมไหมนะ ไปกูได้ไหม เดี๋ยวกูได้ไหมโอเค มันจะทำไหม มันจะทำไหม นี่แหละชีวิตไม่ต้องเจอแบบนี้ โก เซโก วา
จะไปไหน ไม่ไป
ไปเถอะไม่ค่ะ
ฉันไม่ไป
R E I O U
ก็บอกว่าไม่ ไปไง
เนี่ย ไปรับรางวัลแต่ไปถามมันก่อนเถอะ
เอาไว้ก่อนรับรางวัลก่อน อ้าวรับยังไง
เขามาไม่ได้ถ้ามาเดี๋ยวหนูเรียกไปแล้ว
มาไม่ได้ เอาแล้ว
ก็
มาไม่ได้แข็งอยู่
เดี๋ยวหนูจะทำได้โอเคเดี๋ยวหนูจะเรียกให้ไปเดียวนะ
ตั้งนานก็ไม่ให้
นะคะ
รู้ไหมว่าเมื่อย
แป๊บนึงนะพี่โอเค ตึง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  จิ้ม โอนีโก
โอ้โหนี่เต้นไม่ไปหรอกฉันไม่ไป
วา
จะไปไหน
R E I
ไม่ไป
O U เอามันนะ เอามันนะ ไม่เอาลงมา โก ชิโก
อะไรเนี่ยทำอะไรแบบนี้เนี่ย ไม่รางวัลก่อน
ไปรับรางวัลไปรับรางวัล
ขอบคุณมากครับ ไปครับ
ตรงนี้เหรอ
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน
อุ้ยไม่เริ่มจะหาเนี่ย
ขอบคุณครับ
แล้วพยมเสียผมดังเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้โชคดีโชคดีสุขสีไปปีขอให้รวยขอให้รวยนะครับ
ดูกี่รอบก็หา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะพี่หมวย ขอบคุณมากครับ เกี่ยวแตกไปแล้วมั้งนะฝั่งนั้น
เยี่ยวแตก
แม่เอาแพมเพิร์สไหม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณมากลูก
นี่ใส่ตัวนี้ไหม
โอ้ขอบคุณน้องมากเลยนะ
แค่ นี่ใส่ตัวนี้ไหมเอาใส่ให้มา
ไปทำผมบอลร้านไหนมาวะนะ
สวย
อะไร องค์นั้นอย่าว่าเขาผมนะพี่เจ้าค่ะมันตลก
อ้าว มันเป็น
มานี่มา มาตรงนี้มา
กูละเกียดมึงจริงๆเลยดำดง
ขอบคุณค่ะ
มึงนี่เลือกปฏิบัตินะระหว่างเขากับกูเนี่ย
มึงก็หุบปากขมิบปากของมึง ค่ะ ไปตรงนี้มามาตรงนี้มา
กูชักหมั่นไส้ซะแล้วเดี๋ยวตีด้วยบัตตี้กับกู
โอ้มามามึงเข้ามามึงเข้ามากูตบตีนกูจนได้แหละมามาเข้ามา ไม่เชื่อว่านะตรงเขา โอเค โอเค เห็นไหมเนี่ย
นี่ก็ สีสัวชมบอกสวยสวยสวยอีก เดี๋ยวงานหน้ามันก็แต่งทั้งงาน
มึงเงียบไปแล้วมึงไปกองตรงอื่นไปกูจะคุยกับเขาปะกูไม่ได้คุยกับมึง
กูคนไม่ใช่ขี้ให้ไปกองมากไหม ลิเกเล่นดีอยู่ตัวเดียวมึงตลก ชอบปิดดาตัวเดียวเลย
ไม่ได้เงียบนะ ไม่อยากมีปัญหากับกู
ไม่อยากมีปัญหา
ไม่ได้อยากมีปัญหากูไง
ชอบอะไรนักหนาดูตาแล้วเท่ากับ
เอาเขาเป็นพระเอกโอปป้ามึงไม่เห็นแล้วคนอื่นเขาก็เรียกกันพระเอกโอปป้ามึงไม่ตาบอดตาใส ไอ้ฟ้า
นี่ไงเขาเรียกว่าความรักของคนตาบอดไง
มันไม่ต้องมาตาบอดตาแบดแต่มึงโดนเนี่ยมึงนั่งเล่าเลยเดี๋ยวกูเทมึงกระเด็นปึ้งแบบเนี้ย แบบเนี้ยมึงสู้กูไม่ได้นะกูจะพูดให้ฟัง
ทำไมอ่ะ
มึงสู้กูไม่
อย่าไปเถียงเลยพี่เติ้ล
กู
ประกาศยอดผ้าป่าครับ
ครับ
9,682 บาท
โอ้โห ใครให้เศษ2 บาทมาวะ สงสัยจะเป็นกู2 บาท
เนี่ยคะแล้วเราอยู่ในที่นี้หรือเปล่านะคะแล้วเราก็ไปหาแฟนนะคะ
มาเดินตามหาแฟนในป่าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณเจอหรือยัง
เหมือนจะเจอเราเรื่องอะไรยังเลยนะคะเนี่ย
แล้วแฟนของคุณเนี่ยเขาหน้าตาเป็นยังไงหรอ
เขาว่าสูงสูงเขาขาวเลยค่ะ ผิวขาวจั๊ว เลยนะจ๊ะเนี่ย แล้ว
แน่นอน แน่นอนแล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลแน่แน่
เขาน่ะ แล้วเขาก็หล่อมากเลยนะคะ เขา ตาเขานะคะตาเขาตีเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห ตีทันที
และอีก เห็นก็จำได้เลยค่ะเขาเดินมาแต่ไกลก็เห็นนะคะ
อะไรว่าไง
ปากเขาห้อยด้วยค่ะ
เฮ้ย
อีกแถมอีกอย่างหนึ่งแล้วเขาก็สกปรกด้วย
เดี๋ยว แม่
อะไรว่าอะไร
แฟนคลับมึงนี่ขำออกอาการมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เอ้าธรรมดา
แล้วทางที่ปากก็ห้อยพอๆกับกู
ว้าว อุ้ยมึงว่าไฟขับกูปากห้อย
ก็เขาขำตบมือเลย
นี่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้ขนาดกู รู้มาตั้งนานกูยังไม่พูดกับเขาเลย กูยังไม่ว่าเขาเลย
ขอโทษเจ้าภาพวันที่11ด้วยนะครับอย่าเพิ่งถือนะครับขอโทษนะเล่น หยอกเล่นดู
มึงเดี๋ยวทีเนี้ยมึงเดี๋ยวลิเกเล่นก็ไม่ได้เดี๋ยวกูจะให้เรื่องเดี๋ยวกูเป็นพระเอกเป็นโจ๊กเลย
เฮ้ย ว่าแต่เราหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวหันไปนะคะแล้วก็คุยกันนะคะสองคน
ได้
อะไรจ๊ะ
ไม่หอมเลยหอมเลยหอมแล้วหรอกจ้ะ โอเค
ตะโกนจังมีตังเท่าไหร่นะแม่ มาจ้างหอมสักพันหนึ่งไหม
ไปเลยนะ
ได้
เจ๊ เจ๊
เดี๋ยว
เจ๊ดู
ได้แม่ก้อยบอกได้ โอนเลย แม่ก้อยบอกจ้างหอม 1,000
ไทยหอมใคร
แม่ก้อยไทยหอม สองคนผัดกันคนละพัน
โอ้โห
คนละพันคนละพัน
โอ้โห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 
แม่ ให้หนูหอมไอ้มอสแม่หนูเอาแค่100 เดียว
แน่
เจ๊ หนอ
อะไรวะนะ
จิ๊กหนอ
มีภาษาเหนือ
มีที่ด้วย
เขาขำ
เจ๊กหนอเจ๊กหนอเจ๊ก เจ๊กหนอเนี่ย
เฮ้ย
หอมแล้วหอมแล้ว
ไม่มีนะจ๊ะ เขาไม่ทำตัวนี้นะจ๊ะ
เอาแล้วเชียร์หอมคืนแล้ว
ไม่ได้ร้อนเงินนะแต่ว่าอยากหอม
เกาะไว้ดีกว่า
ไปก่อน
เกาะไว้ดีกว่า
เดี๋ยว หยุดหยุดก่อน อย่าเพิ่งหยุดก่อน เอา หยุด ไว้ หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า
เอาไปแล้วนี่ดีกว่า นี่
ไอ้ กดดีกว่ากดดีกว่ากดดีกว่า กดดีกว่ากด
หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า หนีดีกว่าหนีดีกว่า
กดอันนี้ดีกว่ากดอันนี้ดีกว่ากดอันนี้ดีกว่า
หนีดีกว่าหนีดีกว่าหนีดีกว่า ไม่เอาหนีแล้ว
กดดีกว่าเอาไม่ได้
อยู่ไม่ไหวแล้วครับอ้าวเย้
ตอนนี้ครับ ใครเจอใครก็ต้องหนีครับ ย้อนกลับมาทางด้านองค์พานุวัฒน์ผู้เป็นพี่ของอินทิรา ออกตามหาสองสิ่งเพื่อไปช่วยน้อง กุหลาบสีดำและชายผู้รักแท้ อ้าวเฮ้ย
ไปดีกว่าดีกว่า
เฮ้ย
ไปดีกว่า
เฮ้ย
สวัสดีครับคุณเป็นคนแถวนี้หรือเปล่า
ช่วยด้วย
ถ้าเป็นคนแถวนี้ผมขอถามทางหน่อยได้ไหม
ขอถามหรือถามทำแท้
ขอ
ขอถามหรือถามทำแท้
ขอทำทางหน่อยได้ไหม
เป็นคนที่ไหนแล้วไปแถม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 ทาง
พอดีผมมาจากสุรินทร์นะครับขอทำทางไปตามแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำดอกไม้เนี่ย
รินพันกันหมดเลยนะจ๊ะลุงฟ้าเลยนะคะ
ขอถามทางหน่อยครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปแผ่นดินดอกกุหลาบสีดำหันหน้ามาคุยด้วย
ไปด้วย เดี๋ยวจะพาไปด้วย
ถ้าไปด้วยหันหน้ามาคุยกันได้ไหม
ได้
ได้เลย
โอเค
เฮ้ย
แต่ว่าจำได้เป็นพี่เป็นน้อง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เป็นคน ตัวคน
มึงตัวอะไรเนี่ย
ตัวคน
กูไม่รู้จักเลย
รู้จักกัน
มึงรู้จักตรงไหนหรอ
รู้จักตั้งนานแล้วด้วย
โอ้ไม่รู้จักเลย
จริง
มึงมีมงกุฎด้วยวันนี้กูไม่เอา
มีมงกุฎด้วยเอาไหม
ปล่อยเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาปล่อยเลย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 อย่ามาอยู่กับกูนะกูไม่ชอบแล้วเนี่ย
เอาไหม
อ้าว เฮ้ ตอนนี้ครับลิเกของเรามาจากราชบุรี ต้นตำรับก็คือโอ่งมังกรครับ
เฮ้ยพี่เติ้ล พี่เติ้ลอย่าเพิ่งพี่
โอ่งใบนี้เราคือ original
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ขึ้นก่อน เร็ว ตังใครอะตังใคร ตังกู เฮ้ยอย่าไปโอ๊ย ขอขึ้นหน่อย
เชื่อ มัสวินเข้าโอ่งมาแล้วครับ อ้าวเฮ้ ต้องหนีลงโอ่งอย่างเดียวครับ โอ่งนี้คือโอ่งมหัศจรรย์นะ
พี่เดี๋ยวครับพี่จะเข้าไปข้างในใช่ไหมเดี๋ยวผมช่วยดันตัวพี่ให้พี่เข้าไป พี่ไปพี่ไปพี่ไปพี่พี่เข้าไปพี่เข้าไป เฮ้ยพี่ออกก่อนออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวผมเข้าก่อนเข้าก่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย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 ไม่มีใครไปดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่า
เงียบไว้นะเว้ยเงียบไว้
ไอ้เติ้ลยาเฮ้ย ไอ้เติ้ลยา
เฮ้ยไม่มีใครไปดีกว่าวิ่งหนีดีกว่าไม่มีใครไปดีกว่าวิ่งหนีดีกว่า
อย่า เสียงดัง ไปแล้วไม่รู้หรอกอย่าปลุกมันโง่ไอ้เติ้ลเงียบดิ
มงกุฎน่ารักอ่ะอยู่บนหัว ดูมงกุฎ
วิ่งผ่านไปดีกว่าวิ่งผ่านไปดีกว่าผ่านไปดีกว่า
ผ่านไปเลยโง่ อย่าเสียงดังเงียบ
ว่าใคร ว่าใคร ว่า
บอกแล้วมันอย่าเพิ่งพูดเขาบอกเหม็นไม่ได้
เข้าตรงนี้ดีกว่า เข้าไปไหมเอาไหม เข้าดีกว่า
เอาเลย เข้าเลย
มาด้วย ไปด้วยได้ไหม อยู่ด้วยได้ไหม
ไม่ได้ เต็มแล้ว
เข้าด้วยได้ไหม
ไม่
ไม่ได้ก็จะเข้าอยู่ดี ไปดีกว่า อยู่ด้วยนะ
อยู่ไม่ได้นะครับไหวไม่ไหวครับ ดำดงมาลงมาคนเดียวก็แย่เลย
ไปไหนวะ ออกดีกว่า ออกไปดีกว่า ออกไปดีกว่า
ออกไปดีกว่า
แม่องเมนตด
เมื่อกี้กระโดดไปไม่ทัน เอายังมีอยู่ยังมีอยู่เอ้ย มาแล้ว
โอ้ย ไปกันหมดเลย
ไปกันหมดเลย
ไปมอสก็ไป ดำดงอยู่ไหนแล้วอ่ะ เห็นดำดงหรือเปล่า
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เห็น
โอ้โห มันเต็มเลยอ่ะ
นี่นะ
ดำดงหนี
นี่ไหนอ่ะ
หนีลงไปได้ไหมอ่ะ
มานี่มา มานี่มา มาตรงนี้มา
อ่ะได้แต่เธอจะแกล้งฉันนะ ได้
ตรงนี้มา
ลำบากลำบน ดำดงเธออย่าแกล้งฉันนะ
แก มาตรงนี้มา
ว่าไง เธอมาตามหลอกฉันทำไมฮะ
ไม่ได้หรอก
เธอนั่นแหละหลอกฉัน
อยากดีกว่า
ไม่เอา
อยากตัวนี้ดีกว่า
ไม่เอาปล่อยฉันฉันจะหนีแล้ว
ดีกว่า
เฮ้ยมึงใครเนี่ยโอ๊ย
โอ้ย
มันต้องกินโดน
มึงยิงผมทำไมอ่ะ
ขอบคุณนะคะ โอเคโอเค
ไม่ใช่ดำดงโดนมัตวินโดน
เดี๋ยว
โอ้ยแม่ขอบคุณ โอ้ย
โอ้ยโดนยิงอ่ะ
มาขอบคุณครับ มาโดนยิงอ่ะ
เอาค่ายามา
โอ้ย
ขอบคุณมาด้วยนะครับ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเป็นหนึ่งเราจะไปช่วยเธอเอง เราจะไปช่วยเธอเอง ไม่เป็นไรนะฝากไว้ในโอ่งก่อนดีกว่าฝากไว้ก่อนนะ
โอ้ย
ว้าว นี่แผลมันลึกมากเลยอ่ะ
มันลึก
แผลมันเล็กที่ไหนแล้ว
มันลึก
มันลึก
แผลมันเล็กที่ไหนแผลใหญ่เลย
ไม่ใช่แผลมันลึกลงไป
มันลึกมันลึก
มันลึกมันลึก
อ๋อแผลมันลึก
มันลึก
มานี่มา
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
เอาไม่ เอ้ยดูสิใส่ดูสิใส่ เลือดมันออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยเนี่ย ไอ้ร้องเกินเหตุ ร้องเกินเหตุ
ร้องเกินเหตุ
เดี๋ยวเรา ไม่ต้องมองนะเพราะถ้าเจ็บ เราจะกรีดเอากระสุนออกก่อนนะ
โอ้ย
ยังไม่ได้เอาใบมีดออกมาจากตอกเลย ยังไม่ได้เอาใบมีดออกมา
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยน้องๆเมื่อกี้นะตรงนี้
ฮะ ไม่อ่ะ
โดนยิงตรงนี้
ขอดูที
โอ้โหกรีดพี่กรีดถูกเจ็บหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เอาอันนี้ไว้ก่อนอันนี้ไว้ก่อน
เอา น่าดู
ทิ้งไม่เป็นไรทิ้งไว้ก่อน
ทิ้งไว้ได้ยังไง
ให้แผลมันสุก
มันไม่ใช่มะม่วงนะ โอ้ย โอ้ยกรีดตรงนี้อีกแล้ว
อ่ะตรงนี้อันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งใช่ไหม
ใช่สองอัน
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ฝากรูนี้ไว้ เอาเม็ดกระสุนมาฝากรูที่กรีดผิด เดี๋ยวทำให้รู้นะรู้
โอ้ยปวดหา
เดี๋ยวดิเดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโอ้ตั้งใจเหลือเกิน คือกรีดตรงนั้นผิดไปแล้ว แล้วกระสุนตรงเนี้ยเอาออกไปยัง
เอาออกมาแล้ว
แล้วเอาไปไว้ไหน
เอาไว้ในตรงนี้ เอายัดไว้ในรูนี้ที่กรีดผิดเนี่ย
กูก็ตายเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ตายก็ต้องไม่ตายแน่ๆแท้
ก็ไม่เอาออกอ่ะ
เดี๋ยวเอาออกให้แป๊บเดียว
โอเค
เดี๋ยวยับก่อน เจ็บเจ็บใจนะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ได้สอยลงไปเลย
โอ๊ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำดง ไอ้ดำดงเดี๋ยวก่อน ลำหูลำตาเย็บเลยเป็นแค่ตรงนี้เย็บยาวลงไปนี่เลยเหรอ
เอ้า ก็ยังปิดอันนี้ด้วยอะ
โอ้โห ทำไม ไม่ตัดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาเย็บตรงนี้ต่อแล้ว
ไม่เป็นไรมันห่างกันนิดเดียว
นี่ นิดเดียว
มา
โอ้โหแล้วไม่ โอ้โห
อ๋อลืมไปกระสุนอยู่ในนี้นี่หว่า
กระสุนอยู่ข้างใน
มัดแล้วว่ะ
มัดแล้ว
ไม่เป็นไร เอาออกไป ไม่เป็นไรให้มันฝังอยู่ในนั้นนั่นแหละ
โอ้โห
มันไม่เป็นไรหรอกเธอ โอเค เสร็จแล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันจะหายไปเอง
มันขามันงอได้ที่ไหนเราก็ไปเย็บตึงอยู่ยาวไปอย่างนี้เลย
อ่ะลง ขามันงอไม่ได้เหรอ
ใช่
เอาดึงให้
นี่ทำอะไรเนี่ย
ดึงให้ตรงหัวเข่ามันหย่อน จะได้เดินได้
ดำดงนี่มันอะไรนะเขาเรียกว่าเย็บแผล มันไม่ใช่เชือกรองเท้านะเฮ้ย
มันดึงได้เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ท่าน มันอันตรายมากนะตรงเนี้ยท่านไม่ต้องหนีข้าพเจ้าหรอก เฮ้ยเป็นอะไรวะ หัวเราะอยู่ได้นั่นน่ะ
สรุปว่า ลูกกระสุนก็ยังอยู่ในขากูใช่ไหมครับพี่
พวก เอาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วมันมาอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเค มันจะล้มนะ
ขอบคุณที่ช่วยเหลือชีวิตข้า
ไม่เป็นไร ข้ามีความเชี่ยวชาญ ข้ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องปืนมากๆเลย จริง เจ้าไม่เป็นไรนะถ้าเจ้าปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ
อุ้ย
จะยิงข้าพเจ้าด้วยเหตุใดอ่ะ
ข้าไม่รู้ปืนมีลูก
นี่มัน
มานี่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  มาตากูเย็บมั้งนะ
เอา
แล้วตายเยอะเอาแล้ว
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเอามีดมาก่อน จะกรีดให้แขน
ฮาวันนี้ฮามาก
โดนยิงตรงไหน
ตรงนี้ตรงข้อต่อแขนพอดี
โดนยิงตรงไหน
ข้อต่อแขน
อ่ะได้งั้นกรีดตรงนี้ นี่
โอ๊ย
กินแล้ว
กินทำไมตรงนี้ต้องยิงตรงนี้
อ่ะ งั้นตรงนี้เก็บไว้ก่อน กรีดตรงนี้กรีดตรงนี้
โอ้โอ้โอ้
นี่ กระสุน
กระสุน
เอาไปไว้ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเย็บปิดแผลนะ ไหนเข็มอ่ะ
แค่นั้น
อ่ะตรงนี้ อ่ะอม
มันแหลมไหมยัง โอเค
เอาแล้วนะ
โอเค
เย็บ
โอ๊ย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 ไม่ได้ไม่ เดี๋ยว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  จะเย็บนิ้วติดกันเนี่ย
เอ้า
เจ้าเย็บตะเลิดตะเลยมาถึงตรงนี้แล้วนั่นน่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะก็แผลตรงนี้มันห่างกันแค่คืบเดียวเอง
เหมือนเหตุการณ์มันซับซ้อน เหมือนข้าพเจ้าเคยไปกระทำกับใครคนหนึ่งไว้เมื่อไวๆนี้
แล้วตรงนี้ทำได้หรือเปล่าใช้มือได้ไหม
ไม่ได้ปะ
อ่ะมันตึงเดี๋ยวหย่อนให้ โอเค
เวรกรรมของกู มันไม่น่าไปทำเขาเลยนะน่ะ
โอ้คนหามากเลย
ชีวิตสู่รู้แท้
เอางี้
ๆอวดวิเศษแท้
เอาปืนไป
ๆเจ้าจะเก็บทำไมปืนนั่นน่ะ
เสียงเป็นไรอ่ะ
เอ้าเจ้าจะเสียงแห้งไม่ได้นะ
เสียงเป็นไรอ่ะ เอางี้ข้าฝากปืนไปที่เจ้า
ได้ไม่เป็นไร ทำไมเจ้า
โอ้
ไม่เป็นไรข้ามีความเชี่ยวชาญเรื่องปืนใครเขาก็รู้ทั้งนั้นถูกต้องไหม
ดำลง อันนี้ด้วย
เพราะข้าอยู่ในป่าข้าพกปืนมาตลอดชีวิตแล้วข้านะการเก็บปืนของข้านะข้าไม่เคยพลาดสักครั้งชีวิตเกิด
โอ้ย โอ้โห ดำรง เฮ้ย ดำรง ดำรงโดนยิงตรงไหนฮะ
ตรงนี้
มาเดี๋ยวเย็บให้
ไม่ต้อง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 
เนื้อ
อันนั้นมันอยู่ ไม่ต้อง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 ข้าขอบใจมากโอ้โห
อะไร ก็โดนยิงตรงนี้ไง
ข้ารู้แล้วล่ะ แต่ว่าแผลมันลึกไปเจ้าไม่ต้อง มานะเข้าไปเย็บมันหรอก
ดำรง อย่าไปพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขามองข้าไม่ดี
ก็มันตรงขาอ่อนข้า
ก็ข้าเย็บได้ข้าเป็นขึ้นเนี่ยเย็บ
ไม่เป็นไรข้ารักษาของข้าเองได้นะ
โอเค ยอมแล้ว
เจ้าไม่อยากไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นละ เจ้าข้าพเจ้า โอเค เจ้าไปกับข้าซะ
ข้าไม่ไปหรอก
ไป
ข้าไม่ไป
ใครตดใส่ปืนเนี่ย
ปิดปากเธอแหละ
โอเค ไปเสีย
ไม่ไป
ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้าเลยนะจริงๆแล้วชีวิตน่ะเพราะข้าพเจ้ารักท่านแล้วข้าก็ไม่อยากจะทำอะไรท่านเลย
ไม่ได้ข้าไม่ยอมโอ้ย แล้วไปยิงตัวเองทำไมอ่ะ
เชือดไก่ให้ลิงดู
โอ้ยชีวิต ข้าไม่ไป โอ้ย
แมงลั่นสองเลย มันลั่นจริงด้วย ไปเสีย ไม่งั้นข้าพเจ้าจะยิงแฟนคลับของท่านให้หมด
เดี๋ยวจะยิงใช่ไหม เอากระบอกใหม่ไป เดี๋ยวก็บอกนะมันไม่มีลูก
เฮ้ย นั่นมันนั่นน่ะทาสรักอิสรานั่นน่ะ ที่นั่งอยู่นั่นน่ะ
ลำลง
ข้าพเจ้าไม่ทำยิงพี่หมวยแทน โน่นเห็นไหมเชือดไก่ให้ลิงดู ข้าพเจ้าได้ยิงคนที่มานั่งดูข้าพเจ้าแล้วล่ะ
ถ้าเจ้ายิงแฟนคลับเจ้า
ทำไม
ข้าก็ไม่ยอม
ทำไม
ข้าจะยิงแฟนคลับไอ้เติ้ล น่ะ พี่เพลงอ้วนๆยิงโดนง่าย เอาพี่ก้อย โอ้ เธอจะทำอะไร อุ้ย
ไป เคยเห็นปีใหม่ไหม
ทำไมอ่ะ
5 4 3 2 5 4 3 2
โอ้โหไอ้ข้างหลังแม่งก็ส่งจังเลย ปืนเยอะจริงๆ
เราชอบจริงๆเลยมา ไป
ไปแล้วนี่ไง
ไปแล้วครับไปแล้วฮะไม่ไหวแล้วครับ ท่านผู้ชมครับย้อนกลับมาทางด้าน
โอ้ ย
แผ่นดินของอุเรนทรและ มา